จ้ะ
เอามาแล้วเหรอ
มาแล้วจ้ะ เลยจากคุณโอมาอีกรอบนึงนะคะ เมื่อกี้เน็ตไม่ดี
ค่ะเดี๋ยว ใช่เมื่อกี้เน็ตไม่ดีแล้วก็ภาพมัวไปหมดเลยนะคะ
นะคะ เน็ตไม่ดีหรือคนไม่ดีอันไม่ใช่
ไม่เน็ตไม่ดีเซ่เออนะคะ
เน็ตไม่ดีนะ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราต้องเปิด
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งยังไม่มีใครเข้ามานะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ใช่ นี่ออนไลน์แล้วนะคะ สดแล้วมาแล้ว
ใช่แล้วก็ ยังไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะแสดงว่าเมื่อกี้ไปแล้วก็หายกันไปหมดเลยนะคะ <laughs> ไม่มีใครรอเราเลยเหรอ
ใจเย็นๆ โอเค เดี๋ยวนะ
ชัดไหมดูซิก็ยังมัวมัวอยู่เนาะ เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวนะคะพี่ขอเช็ค
ค่ะ
อีกรอบ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะเริ่มเข้ามากันแล้วนะคะเดี๋ยวใครที่เข้ามาแล้วว่ารบกวนนะคะขอเช็คนิดนึงว่า
สัญญาณ
ภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะคะภาพยังมัวอยู่ไหมน่าจะมีท่านผู้ชมที่ชมจากรอบเมื่อกี้ค่ะเข้ามานะคะช่วยพิมพ์ให้นิดนึงว่า
ใช่รบกวนหน่อยนะคะ
รอบนี้ชัดหรือยังนะคะมีพี่เข้ามาแล้วพี่นาลีบอกว่าชัดนะคะ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวขอดูสัญญาณนิดนึงเนาะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะแบบว่าเวลาเราดูไลน์กันแล้วเราจะแบบว่า
เห็นไม่ชัดไงแล้วมันก็แบบว่าเสียอรรถรสในการรับชมนะคะ
หงุดหงิดน่ะ ใช่ นะคะ
ค่ะวันนี้เดี๋ยวต่อเลยเนาะเมื่อกี้พอดีเราก็ไลฟ์ให้จบกำไร2บาทไปแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสร้อยข้อมือ2สลึงเป็นงานที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่อู
นิดหน่อยนะบอกก่อนว่าไม่ได้เยอะนะคะวันนี้ของเข้ามานิดนึงนะคะ เริ่มดูกันเลยไหมคะ
ลองดูเนาะ เผื่อว่าจะชัดขึ้น
เริ่มดูกันก่อนที่ลายแรกใช่ค่ะนะคะนี่เส้นแรกนะคะจะเป็นสร้อยข้อมือลายเบนซ์
ค่ะพี่อู
ตัวเส้นเป็นลายเบนซ์นะคะแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ค่ะจะเป็นดอกกุหลาบนะทำเป็นดอกกุหลาบเนี่ยค่ะ นะคะหมุนได้นะตรงดอกกุหลาบตรงกลางสามารถหมุนได้นะคะ
อันเนี้ยบางคนเขาก็เรียกว่าลายแบบแนวแบบแพนโดล่า
ใช่ค่ะเป็นงานแพนโดล่าแต่ว่ากลิ้งไม่ได้จะมีตัว
แต่ว่าพอเป็
stop อยู่สองข้างนะคะ
นสองสลึงเขาก็จะแบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะไม่ เม็ดมันจะไม่แน่นมากนักนะคะ
ค่ะ ชัดไหมคะชัดไหมเอ่ย
กลัวอย่างเดียวกลัวไม่ชัดแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะเสียอรรถรสกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ อยากถามนิดนึงนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะเสียงและภาพชัดเจนไหม นะคะถ้าไม่ชัดเจนต้องรีบบอกหน่อยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆกันนะคะ จากที่โอดูในมือถือยังไม่ค่อยชัดเลยอ่ะพี่อุ
ใช่ยังไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ
นะ
เกิดเพราะอะไร
นั่นน่ะสิเพราะว่าเมื่อกี้เรา test speed test เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่ชัดปะ
ใช่ค่ะ
TOT speed test นะคะ
ให้ดูลายไปเรื่อยๆก่อนนะคะไม่ชัดเนาะ
ไม่ชัดอีกแล้ว
พี่นาลีบอกไม่ชัดแล้วตอนแรกยังชัดอยู่เลยนะคะ
เข้ามาวุบแรกยังชัดใช่ไหมคะ
พอให้ดูสร้อยไงไม่ชัดอาจจะตอนแรกยังไม่ได้ให้ดูสร้อยแล้วก็เลยดูชัดไง
กล้องอยู่ด้านนี้ค่ะ เนี่ย speed ตกอีกแล้วพี่อุ ตกไม่ตกนะ speed ไม่ตกนะ แต่ทำไมถึงไม่ชัดเนาะแปลกมาก
ค่ะ
เบลอๆปะ
เบลอๆใช่ เบลอมาก ใช่มันดูเบลอ
อืม
มัวไป
ใช่พี่นาลีบอกว่าอยู่ๆภาพก็มัวไปเฉยๆเลยจริงของพี่โอก็เป็น ตอนแรกยังชัดอยู่เลยอ่ะ
นะคะ อันนี้ตรงตัวเส้นจะเป็นลายเบนซ์นะคะ แล้วก็ห้อยจี้ตรงกลางเป็นดอกเดซี่ลงยาสีขาวนะคะ นี่ อันนี้น้ำหนัก2สลึงนะคะ แต่เส้นนี้ใส่แล้วดูใหญ่นะคะ ดูใหญ่นิดนึง นี่ ลายเบนซ์จะเป็นลายที่แบบว่าดูไม่เล็กอยู่แล้วนะ นี่ค่ะ อันนี้น้ำหนัก 2สลึงนะคะ
อืม
น่ารักมาก
แต่ speed สูงนะอุ speed ตั้ง600อ่ะ ดูดิ ไม่น่าจะเกี่ยวกับ speed แล้วแหละพี่อุ
เกี่ยวกับกล้องเราเหรอ เกี่ยวกับกล้องไหม
ไม่น่าจะเกี่ยวนะจ๊ะแต่หน้ากล้องนี่คือชัดมากเลยนะคะ
ค่ะ
เนาะเออเนี่ยลูกค้าเข้ามาใหม่ๆบอกแบบผู้ชมเข้ามาใหม่ๆบอกว่าชัดหมดทุกคนเลยแต่พอดูไปแป๊บหนึ่งมันจะมัว
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น ลาย
ลายแวนคลีฟใบ cover
นี่ค่ะ ใบ cover นะคะตรง
ค่ะใบ cover
สองข้างนี้จะเป็นลงยาสีเขียว ตรงกลางจะเป็นงานติดเพชรนะคะ
ค่ะ
เพชรสังเคราะห์เนาะตรงตัวเส้นก็จะเป็นลายโซ่ซีดีคู่แบบนี้ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ เป็น2เส้น แต่ว่าทำติดกันนะคะ นี่ เก๋มาก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายอีกลายนึงที่ตันนะ ใส่ติดข้อมือได้เลยนะคะ นี่ น่ารักมากเลย เนี่ยค่ะ ใส่ขึ้นข้อมือมาก็จะประมาณนี้ น้ำหนัก2สลึง
จ้ะ
มัวมาก
มัวค่ะค่อนข้างมัว
เอาไงกันต่อดี
เอาไงกันต่อดีนั่งคุยกันเล่นๆแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่
ค่ะ เราก็พยายามจะ present ให้ดูนะ แต่ว่าภาพมันไม่ชัดเนาะ
เนาะ ภาพมันไม่ชัดพี่อุ ไม่ชัดจริงๆนะเราว่า
อ่ะ ลายนี้นะคะ ลายนี้จะเป็นลายที่ขายดีอีกลายหนึ่ง เรียกว่าลายบิดนูน นี่ค่ะ เป็นลายเลดแบนนะคะ แบบเงาๆเลย นี่ค่ะ
อืม
อยู่ดูให้กำลังใจพี่นาลีบอกนะคะ
กำลังนอยอยู่ค่ะกำลังนอยใครรู้วิธีแก้บ้างคะ
นี่ใส่ขึ้นข้อมือมาก็จะประมาณนี้นะคะ
สวัสดีพี่รุ่งฤดีจากฟินแลนด์นะคะ
นี่ค่ะ เงามาก
อ่า
น้ำหนัก2สลึงนะคะ รอบนี้ความยาวก็จะมีความยาวของไม้บรรทัดหน่อย
จ้ะ กำลังดูว่าจะแก้อย่างไรเดี๋ยวนะคะ
มีโอ้คนข้อมือเล็กก็ใส่ได้นะ รอบนี้ 14.5 15 นะคะ แล้วก็จะมีเส้นยาวๆมาอยู่นิดหน่อย นะคะ ประมาณ 17 17.5 นะคะ เอาไงต่อดีคะ <laughs> จะไลฟ์ต่อไหม
นั่งเมานั่งเมาส์ก่อนนั่งเมาส์ก่อน
จะไลฟ์ต่อไหม
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะยังไงดีเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็ไลฟ์แบบปกติอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ไลฟ์แบบปกติเลยค่ะ
เออต้องเซตอะไรไหมคะมีใครแนะนำเราได้บ้างหรือเปล่านะแต่เมื่อวานไลฟ์ ทาง Facebook
จะเปลี่ยนไปใช้กล้องไหมล่ะ
นะ
เปลี่ยนไปใช้กล้องไหม
วันนี้กล้องไม่เป็นไรไม่รู้ค่ะก็เลยไม่ได้เซตใช้กล้องเนาะ ปึ๊บ
บิดตะไบค่ะนี่เลดแบนบิดตะไบนะคะรอบนี้ก็จะมีมาด้วยนะคะสำหรับ2สลึงพวกลายเลดแบนอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะมีบาทหนึ่งขึ้นไปนะแต่ว่านี่2สลึงก็มีติดมาบ้างนะคะนี่ค่ะ
ไม่ชัด เนาะอ่ะนั่งคุยกับท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวอาจจะ
นี่ใส่ขึ้นข้อมือมาก็จะประมาณนี้นะคะ เงาเงา ย้ายไปเฟซไหมพี่นาลีถาม
ย้ายไปเฟซกันไหมคะ ไปดูกันทางเฟซเนาะ ไม่แน่ใจวันนี้เราไลฟ์ทาง YouTube แล้วมันภาพไม่ชัดเลยแปลกมากนะคะ
อ่ะเดี๋ยวจบไลฟ์ก่อนดีกว่าเดี๋ยว
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปไลฟ์กันในเฟซดีกว่าเนาะใคร
ค่ะเราพยายามแล้วค่ะ
เดี๋ยว
วันนี้ไม่ชัดจริง
โอ้เขียนกระดาษหน่อย ขอกระดาษให้พี่โอหน่อย
ๆว่า ขอ A4 แผ่นหนึ่งค่ะ
ใช่ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ต่อเชื่อมกับ OBS ขึ้นไป นะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวอาจจะไปทางเฟซนะคะ โอ้ใหญ่มาก
เอาเขียนอะไรอ่ะ
เขียน แค่
ค่ะ
www อะค่ะว่าเดี๋ยวเผื่อเฟซห้างทองโต๊ะกังเซ็นจูรี่นะคะ www เลยดีกว่า เราต้องเขียนกลับหน้าไหม
ใช่เพราะเราเป็นกล้องหน้าเราต้องเขีย
กันนะ ต้องเขียนกลับเนาะโอเคโอ้โห
นกลับใช่โอ้แล้วเขียนได้เหรอเขียนกลับ
กันนะ ได้สิจ๊ะ
เก่งที่สุดนะคะเดี๋ยวจะเขียน ลิงก์เฟซให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวตามไปไลฟ์ต่อที่ Facebook นะคะ
กันนะ พี่โอพยายามเขียนอยู่นะเนี่ย
ได้แล้วก็ในระหว่างรอแล้วก็
ครับ
ให้ดูคร่าวๆไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้ก็สวย2สลึง2สลึงมีแต่สวยๆเข้ามาเห็นไหมคะนี่ อันนี้ก็เป็นลายเบนซ์นะทำ3เส้นเลยแล้วก็เอามาพันเป็นเกลียวแล้วก็มีตุ้มเล็กๆตามระหว่างเส้นนะคะนี่ มีหลายสีนะรุ่นนี้เข้ามาหลายสีเลย
ได้อยู่ ได้อยู่
เก่งมากนะคะ
ได้อยู่นะคะ อันนี้ต้องเขียนแบบกลับด้านนิดนึง เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปไลฟ์ทางนี้นะคะ นี่ โอ้อยากให้ไปเปิดร้านที่ฟินแลนด์เลยเหรอ
ไกลไปไหมคะ
ส่งไปก็พอค่ะพี่ ส่งไปก็พอ เพราะว่าทุกวันนี้ก็มีบ้างเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
มีหลายท่านอยู่นะคะ สั่งไปขายก็สั่งจากพี่ๆที่เขาสั่งไปขายกันก็ได้นะคะ แหวนเพชร CC 1 สลึง เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ไปดูกันทางนี้ดีกว่า เพราะว่าวันนี้พยายามไลฟ์สดทาง YouTube แล้ว 2-3 รอบนะคะ แต่ว่าแบบภาพไม่เคลียร์เลยเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ต่อที่ลิงก์นี้นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นี่นะคะ ไปเจอกันที่เฟซนะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ โอเค